สวัสดีครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องนายช่างอุบลคนเลี้ยงวัวอีกคือเก่าครับผม นี่พาเบิ่งบรรยากาศตอนแลงครับ เด็กๆ ในคอกกินฮำครับ พอดีมื้อนี้ได้สีข้าวครับ เอาฮำให้กิน หลังจากบ่ได้ออกล่ามครับ มื้อนี้ปล่อยในแปลงครับ ปล่อยในแปลงนาครับ พอดีได้สีข้าวครับ ก็เลยเอาฮำให้กินครับ เสริมไปครับผม ครับ ประมาณนี้ครับผม กินฮำเสริมเอาครับ หญ้าก็หม่องเล็มหม่องล่ามก็เริ่มหมดไปแน่แล้วครับ เหลือแต่หญ้าตัดหญ้าเกี่ยวครับ เลยเสริมฮำ พอดีได้สีข้าวครับ สีข้าวก็เสริมไปนำแน่ครับผม ครับ สิประมาณนี้ครับ บรรยากาศครับ ตอนแลงครับผม หลังจากเอาฮำให้กินครับ ประมาณนี้ครับผม ครับ จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้อยๆ ให้เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับผม วันนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ